ค่ะร้านที่เราเลือกไปนะคะก็คือร้าน ngm นะคะหรือว่า นิวกวงเม้ง café ค่ะร้านจะตั้งอยู่ที่ซอยจันทร์ 18/7 นะคะเขตสาทรร้านจะเปิดตั้งแต่ 7:30 นจนถึง บ่าย 3 โมงค่ะเหตุผลที่เปิดร้านนะคะเพราะว่าพี่เจ้าของร้านบอกว่ามีบ้านว่างอยู่ค่ะไม่ได้เช่าแล้วก็เป็นบ้านของครอบครัวก็เหมือนมันทิ้งบ้านไว้เฉยๆค่ะก็เลยมาเปิดเพื่อหารายได้เพิ่มด้วย รีวิวการใช้บริการหรือว่าสิ่งแปลกใหม่ที่ได้พบนะคะ เมนูน้ำก็จะมีหลากหลายค่ะ มีทั้งโซดา กาแฟ ชา แล้วก็นม ราคาอยู่ที่แก้วละประมาณ 65-40 ถือว่าราคาสมเหตุสมผลกับรสชาติ พี่เจ้าของร้านก็น่ารักมาก แม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าก็ให้บริการดีมากค่ะ แล้วก็ได้มีการเล่าเรื่องธุรกิจให้พวกเราสองคนได้ฟังด้วย ส่วนการทำน้ำมาเสิร์ฟนะคะ ก็ค่อนข้างไวค่ะ รอไม่นานเลย การจัดวางแก้วหรือว่าอุปกรณ์ในการทำน้ำค่ะ ก็จะมีการแบ่งเป็นโซนๆเป็นระเบียบค่ะ ค่ะ รูปแบบการทำงานนะคะ ระบบการทำงานของทางร้านค่ะจะไม่ตายตัว เพราะว่าที่นี่พี่เจ้าของร้านเขาเป็นคนทำเองทุกอย่างภายในร้านเลย ไม่ได้มีการจ้างพนักงานค่ะ โดยพี่เขาจะเริ่มเรียนสูตรในการชงน้ำก่อน พอรู้สูตรก็ไปคำนวณต้นทุนวัตถุดิบ ราคาของวัตถุดิบ แล้วก็มาคิดเป็นราคาขายอีกที แล้วพี่เขาก็ต้องเช็คสต็อกทุกๆ2วันค่ะว่า ต้องมีอะไรบ้างที่จะต้องไปซื้อ แล้วก็เนื่องจากพี่เขาเปิดร้านคนเดียว เลยไม่ได้เปิดร้านทุกวันค่ะ เปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์ พี่เขาบอกว่าพอทำคนเดียวแล้ว มันก็จะง่ายค่ะ เพราะว่าทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องของที่ต้องเช็คพี่เขาก็คือจะรู้หมดเลย ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องมีการมาแบบมอบหมายงานกัน ไม่ต้องมา นั่งดูว่า ลืมสั่งงานใครหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาถ้าเวลาป่วยหรือว่าไปทำธุระก็จะต้องปิดร้านเลยค่ะ หรือว่าถ้ามีออเดอร์ Delivery หรือว่าลูกค้ามาเยอะๆ ก็จะต้องรอนานค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีใครช่วยทำ ต่อไปจะเป็นการดูแลพนักงาน การให้สวัสดิการนะคะ ก็คือเนื่องจาก ที่นี่พี่เจ้าของร้านเขาทำเองทุกอย่างก็เลยไม่ได้มีสวัสดิการในการดูแลพนักงานค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมีการเปิดร้านพี่เขาก็ได้มีการฝึกแล้วก็เรียนรู้สูตรต่างๆ ในการทำน้ำในการชงกาแฟมาก่อนค่ะ
ที่นี่นะคะก็ยังมีความบกพร่อง เรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือร้านค่อนข้างเล็ก หน้าร้านมืดทำให้สังเกตว่าคาเฟ่ตั้งอยู่ตรงไหนยากค่ะ แล้วก็บรรยากาศหรือของตกแต่งภายในร้านก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าดึงดูดความสนใจให้คนเข้ามาใช้บริการค่ะ โซฟาและเก้าอี้ในร้านค่อนข้างจะมีน้อย คือถ้าเราไปกับเพื่อนหลาย ๆ คนก็ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ ถ้าหากเราเป็นผู้บริหารที่นี่นะคะ ก็เราจะพัฒนาส่วนไหนกันบ้างนะคะ ก็เช่น จัดแสงหน้าร้านเพิ่มขึ้นเพื่อให้น่าดึงดูดลูกค้ามากขึ้นค่ะ ตกแต่งมุมให้มีการ อ่านหนังสือหรือว่าแบบนั่งคุยกับเพื่อนมุมถ่ายรูปมากขึ้นโปรโมทร้านในโซเชียล ให้สม่ำเสมอจะได้มีคนรู้จักและเข้าถึงร้านได้เพิ่มขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะทำให้เข้าใจกระบวนการเกี่ยวกับธุรกิจมากขึ้น ได้เรียนรู้ระบบทำธุรกิจลงลึกมากกว่าเดิมค่ะ ได้คุยได้ถามประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง แถมกิจกรรมนี้นะคะ ก็ยังทำให้ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคนด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีแล้วก็สนุกมากๆค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในกิจกรรมนะคะ ก็คือพวกเราได้ มีการหาคาเฟ่ที่จะมานำเสนอในงานนี้แบบค่อนข้างเยอะมากค่ะ แต่ว่าก็โดนปฏิเสธเยอะมากเหมือนกันทำให้มีอุปสรรคในการหาร้านค่อนข้างยากเลย แล้วก็บ้านพวกอยู่ไกลกันค่ะ แบบเวลาจะนัดทำงานอะไรก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาบ้างค่ะ
ค่ะก็สำหรับความรู้สึกที่ได้ทำงานกับเพื่อนใหม่นะคะก็คือตอนแรกๆก็อาจจะมีเกร็งๆกันบ้างเพราะว่าพวกเราก็แบบไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยแต่พอแบบว่าตอนไปที่ถ่ายคลิปที่ร้านนะคะก็เหมือนได้คุยกันเยอะขึ้นก็คือเพื่อนน่ารักมากแล้วก็เหมือนเราแบบสื่อสารคุยงานเข้าใจกันง่ายด้วยก็ดีใจที่ได้พบกับเพื่อนค่ะ
ค่ะก็ความรู้สึกนะคะ ก็ รู้สึกว่าครั้งแรกที่รู้ว่าคุยกับเพื่อนก็รู้สึกว่าเพื่อนน่ารักดีแล้วก็คิดว่าน่าจะทำงานด้วยกันได้ค่ะ เพราะว่า ดูแบบว่าน่าจะเข้ากันได้ แล้วก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นจากงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันได้ต่อไป
ค่ะก็พวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ